ท่าทางสำรวมดูผ่องแผ้วหลังณเดชน์ คูกิมิยะเข้าร่วมพิธีอุปสมบทบวชเนกขัมมะโดยมีพระครูภาวนาธรรมาภินันท์เจ้าอาวาสวัดนาหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังเสร็จสิ้นพิธีจึงได้รับฉายาทางธรรมว่าจัตตสัลโลแปลว่าผู้มีลูกศรคือกิเลสอันสละแล้วซึ่งคนที่ชื่นใจที่สุดหนีไม่พ้นแม่แก้วสุดารัตน์ที่ได้เกาะชายผ้าเหลืองของพระเอกดังวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งนี่ยังเป็นพิธีอุปสมบทในโครงการสำคัญเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาวันที่ ห้า ธันวาคม จึงทำให้มีผู้เข้าร่วมอุปสมบทจำนวนหลายร้อยคน งานบุญใหญ่ครั้งนี้มีทั้งผู้จัดและเพื่อนนักแสดงมาร่วมงานเช่นยายาอุรัสยา สุภชัยศรีวิจิตร เจนนี่เทียนโพสุวรรณ และมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชพร้อมแฟนคลับจำนวนหลายร้อยคนที่มาร่วมงานและเก็บภาพซึ่งการแบ่งเวลามาช่วยงานบุญของพระเอกดังเป็นเรื่องที่แฟนคลับคุ้นเคยและมีส่วนสำคัญชักชวนให้หลายคนอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญอย่างนักเรียนสร้างคอมวิทยาจังหวัดอุดรธานีที่ถือโอกาสร่วมโครงการบวชเนกขัมมะ
ตอนแรกก็ตั้งใจอยู่ค่ะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าพระณเดชน์ก็จะมาบวชด้วย
ได้หัดฝึกสมาธิครับทำใจให้อยู่กับตัวเองครับ
ค่ะ
ก็จะไปเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับ หลักธรรม แบบใช้ ใช้ธรรมะสอนใจตัวเองในการเรียนหนังสือ
หนูทำงานอยู่กรุงเทพแต่น้องชายหนูมาบวชหนูก็เลยมางานนี้โดยตรงเลยจ้ะพอรู้สึกว่าณเดชน์บวชก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มมากเลยค่ะ
แล้วพอมาอย่างเงี้ยร่วมทำบุญบ่อยๆเคยเอาธรรมะนี่มาใช้อะไรในชีวิตมั้งไหม
เคยค่ะ
ใช้ทำอะไรบ้าง
กะกับการดำเนินชีวิตบ่ใจร้อนอิหยังจั่งนี้จ้ะ
พระณเดชน์จะใช้เวลาศึกษาธรรมะและวิปัสสนาที่วัดนาหลวงเป็นเวลาสิบวัน หลังจากนั้นจะเดินทางไปจำวัดที่วัดป่ามัชชิมาวาสบ้านดงเมืองตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นวัดที่พระณเดชน์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนและบรรดาแฟนคลับร่วมทำบุญกฐินและสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่สูงกว่าหนึ่งร้อยเมตรโดยจะพำนักที่วัดป่ามัชชิมาวาสเพื่อศึกษาธรรมอีกห้าวันและจะลาสิกขาที่วัดแห่งนี้